สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ
ในสมัยโบราณ เมื่อสมเด็จพระนเรศวร พระองค์ทรงต้องการเพิ่มกำลังใจให้กับทหารทั้งหลาย และได้นำความหารือกับพระมหาเถระคันฉ่อง พระเกจิอาจารย์ที่เก่งมากในสมัยนั้น ท่านได้คิดเห็นควรสร้างสิ่งวัตถุมงคล แจกจ่ายแก่เหล่าทหารติดตัวไว้ป้องกันไว้เป็นกำลังใจ ให้รู้สึกว่ามีสมเด็จพระนเรศวรร่วมรบ มิต้องครั่นคร้ามศัตรู จึงมีพระราชโองการให้พระมหาเถระคันฉ่องทำการสร้างวัตถุมงคลสำหรับแจกจ่ายแก่ทหารทุกคนในกองทัพ การสร้างพระครั้งนี้กระทำอย่างเร่งรีบ จึงหาวัสดุที่พอจะหาได้ง่ายมาผสมเป็นมวลสาร แล้วพระมหาเถระคันฉ่อง ประธานพิธีก็ได้ตั้งจิตปลุกเสกแล้วเสร็จในยามบ่าย จากนั้นสมเด็จพระนเรศวรได้มีพระบรมราชานุญาตให้นำพระที่สร้างขึ้นนี้แจกจ่ายแก่เหล่าขุนทหารโดยทั่ว ต่อมาพระเครื่องเหล่านี้ถูกเรียกว่า พระขุนแผนบ้านกร่าง กาลเวลาต่อมาไม่นาน มีผู้ประสบกับความศักดิ์สิทธิ์ความขลังของพระขุนแผนบ้านกร่างมาบอกเล่ากันถึงเรื่องที่มีพลังวิเศษทางเมตตามหานิยม มีความขลังทางการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ การค้าขายดี มีจิตใจกันเอง แม้จะเป็นคนที่ไม่ชอบขี้หน้ากันมาแต่ก่อน ก็มีความเข้าใจกันดีขึ้น ไม่โกรธเกลียดกัน จึงเป็นที่มาของพระขุนแผน พลังของพระขุนแผนเป็นไปในทางเมตตามหานิยม มีเสน่ห์ ไม่มีใครเกลียด มีแต่ผูกไมตรีกับใครๆก็ได้นั่นเอง พูดจากับใครก็ได้ผลดี ค้าขายอะไรก็ง่ายคล่องตัวไปหมด พระขุนแผนเลยมีความหมายเป็นเครื่องที่มีพุทธคุณทางเสน่ห์ มหาเสน่ห์ สิริมงคล เมตตามหานิยมขั้นสูงเป็นลำดับแรก ตามมาด้วยพลังอื่นๆอีก เป็นต้นว่า โภคทรัพย์มหาอำนาจ และอื่นๆในทางที่ดีงามทั้งหลาย อยู่เย็นเป็นสุข ประสบโชคชัยสวัสดีเสมอ แต่เรื่องเมตตามหานิยม เสน่ห์ที่มีอยู่นั้น ดูเหมือนจะสร้างความตื่นเต้นให้กับบรรดาหนุ่มๆ และแม่หนุ่มทั้งหลายกันมาก พูดกันไม่รู้จักหยุดจักหย่อน ใครๆในวงการพระเครื่องมองเห็นพระขุนแผนแล้วนึกถึงเรื่องนี้ก่อนทันที พุทธคุณของพระขุนแผนทุกพิมพ์ จากพระเกจิอาจารย์หรือเกจิอาจารย์ฆราวาสชื่อดังทุกท่านนั้น มีพลังเมตตามหานิยมสูงส่งทั้งสิ้น ทั้งร่ำรวยเสน่ห์และร่ำรวยทรัพย์สิน เพราะพลังพุทธคุณของพระขุนแผนจะเรียกทรัพย์ เรียกเงินเรียกทองหากผู้บูชานั้นปฏิบัติให้ถูกทางถูกวิธี มันทำความดีสะสมไว้มากๆ พระก็จะมีพลังเข้มขลังอยู่เสมอ ตำนานพระขุนแผนพรายกุมารหลวงปู่ทิมวัดบ้านไร่ หมอกุหลาบกล่าวย้ำว่าการสร้างพระขุนแผนพรายกุมารนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆเมื่อได้กะโหลกศีรษะของเด็กที่ตายมาแล้ว หมอกุหลาบจะใส่ห่อผ้าเก็บไว้หลังพระประธานในพระอุโบสถหลังเก่าเป็นระยะเวลา 3-4 เดือน จนกะโหลกนั้นแห้งสนิทหมดกลิ่นดีแล้ว จึงนำมาโขลกตำให้ละเอียด แล้วผสมกับผงวิเศษสำคัญต่างๆที่หลวงปู่ทิมมอบมาให้จนครบทั้งหมดผสมน้ำแช่เกสรบัวทั้งห้า ปั้นเป็นแท่งขนาดใหญ่ แล้วตากแดดไว้จนแห้งสนิทเมื่อได้ฤกษ์งามยามวันดีตามที่หลวงปู่ทิมได้กำหนดไว้ จึงจะนำแท่งผงปั้นนี้มาเขียนยันต์ต่างๆบนกระดานชนวนกระทำในพระอุโบสถหลังเก่าท่ามกลางการสวดมนต์ของพระสงฆ์9รูปโดยหลวงปู่ทิมเป็นประธานสงฆ์การปลุกเสกพระขุนแผนพลายกุมารนี้ หลวงปู่ทิมท่านได้ปลุกเสกให้เป็นกึ่งเทพกึ่งพราย วิญญาณพรายไม่ได้มีอยู่ตนเดียวแต่มีมากมายประมาณมิได้หลวงปู่ทิมให้มีอิทธิฤทธิ์คอยช่วยเหลือคุ้มครองให้ผู้ศรัทธาบูชาพระขุนแผนพลายกุมาร นับว่าท่านมีของวิเศษขั้นสูงอยู่กับผู้ใดจะส่งผลให้เกิดโภคทรัพย์ ความเจริญรุ่งเรือง เป็นสิริมงคลแก่ตนเอง นับว่าเป็นบุญกุศลของผู้นั้นที่เคยได้ร่วมสร้างกันมา หลวงปู่ทิมท่านกล่าวว่าพระของท่านมีเจ้าของอยู่แล้ว ของของใครต้องมาอยู่กับผู้นั้น ผู้ใดไม่ใช่เจ้าของจักมีอันต้องเปลี่ยนมือในไม่ช้าก็เร็วตำนานพระขุนแผนพาย59ตนของอาจารย์เปล่งบุญเย็น ราชาของพระขุนแผนด้านมหาเสน่ห์ราคะ วิชาที่สำคัญอีกอย่างคือ วิชาทางพราย ซึ่งน้อยคนนักที่จะเรียนสำเร็จ วิชาทางพรายของท่านอาจารย์เปล่งนั้น ท่านทำเพื่อสงเคราะห์เพื่อนมนุษย์ และเป็นการสร้างกุศลแก่พรายเองซึ่งพรายที่นำมา ด้วยความสมัครใจไม่ได้บังคับแต่ประการใดท่านอาจารย์เปล่งเป็นผู้เชี่ยวชาญวิชาอาคม ท่านได้สยบวิญญาณก่อนและให้วิญญาณเขาได้อยู่ดีมีสุข แล้วจึงนำกระดูกมาบดปลุกเสกกำกับด้วยคาถา ให้มีผลทางด้านมหาเสน่ห์ราคะ ซึ่งบางเรื่อง ทางพระเกจิอาจารย์ท่านช่วยไม่ได้เพราะติดข้อบังคับของพระพุทธศาสนาบางอย่างเกจิอาจารย์ฆราวาสจึงปลุกเสกได้ขลังกว่าพระเกจิอาจารย์ อย่างเช่นพลังทางด้านมหาเสน่ห์ราคะ ทำให้ชายหญิงรักกันประมาณนั้น การปลุกเสกของท่านก็ไม่ธรรมดา ท่านจะปลุกเสกจนวัตถุมงคลเกิดการเคลื่อนไหวสามารถดิ้นเองได้ จึงถือว่ามีพลังครบสูตรมีชีวิต จิตใจ สามารถนำไปให้ผู้บูชาแล้วได้ผลอย่างรวดเร็ว ครั้งหนึ่งมีเพื่อนครูไปหลงรักสาวแต่สาวเจ้ากลับไม่เล่นด้วย เสียใจจนคิดจะฆ่าตัวตาย อาจารย์เปล่งเมื่อทราบเรื่องโดยตลอดแล้ว จึงขอคำมั่นสัญญาจากเพื่อนครู และรับปากที่จะช่วยเหลือ จากนั้นท่านก็ให้วัตถุมงคลไปใช้ เพื่อนครูของท่านก็สมหวังในระยะเวลาต่อมา ความรู้ความสามารถของท่านไม่แสดงออกมากนัก ติดที่เพื่อนเป็นครูกลัวจะเป็นที่ครหานินทาว่างมงายไร้สาระ จนกระทั่งท่านเกษียณอายุ ท่านอาจารย์เปล่งจึงสร้างวัตถุมงคลอย่างจริงจัง จนเป็นที่นิยมอย่างกว้างขวางทั้งในและต่างประเทศ คนสิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย จีน รวมไปถึงฮ่องกงก็ศรัทธาบูชาท่าน บูชาวัตถุมงคลและต่างมีประสบการณ์มากมาย ขุนแผนแขวนได้เฉพาะผู้ชายเท่านั้นหรือ พระขุนแผนเป็นชื่อเรียกของพระเครื่องที่มีพิมพ์ทรงที่มีลักษณะเป็นพระทรงห้าเหลี่ยม มีพระพุทธรูปประทับนั่งอยู่ในซุ้มเรือนแก้ว โดยส่วนใหญ่แล้วพระพิมพ์นี้พระเกจิอาจารย์ที่ปลุกเสกจะปลุกเสกให้เป็นไปทางด้านมหาเสน่ห์ เมตตา มหานิยมหรือโชคลาภ ซึ่งมีผู้นำไปใช้บูชาแล้ว โดยเฉพาะคุณผู้ชายทั้งหลายที่แขวนบูชาทำเกิดมีอาการเจ้าชู้ มีคนมารักมาชอบหลายคน ไปที่ไหนก็มีแต่คนนิยมชมชอบมีเสน่ห์ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่มาจากวรรณคดีไทยเรื่องขุนช้างขุนแผน ซึ่งตัวเอกในเรื่องคือพลายแก้วหรือขุนแผน มีลักษณะเป็นผู้ชายเจ้าชู้ มีเสน่ห์ มีเมียมาก ไปที่ไหนก็มีแต่คนนิยมชมชอบ จึงทำให้คนเข้าใจผิดไปว่า พระขุนแผนนั้นหมายถึงพระที่ผู้ชายเท่านั้นที่แขวนบูชาได้ ความจริงแล้วไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย ผู้หญิงที่ต้องการผลทางด้านเสน่ห์ เมตตามหานิยม หรือโชคลาภ ก็แขวนบูชาไว้ได้เช่นกัน พระขุนแผนหรือขุนแผนจะให้ผลดีและแรงขนาดไหนขึ้นอยู่กับพลังจิตของผู้ปลุกเสกเป็นสำคัญ หากผู้ปลุกเสกมีจิตญาณสูง มีพระเวทวิทยาคมแก่กล้าแล้วย่อมทำได้ พระขุนแผนหรือขุนแผนนั้นแรงและได้ผลดี ผู้นำไปใช้บูชาต้องปฏิบัติตัวให้อยู่ในศีลธรรม เคารพในครูบาอาจารย์ที่สร้าง และพระรัตนตรัยเป็นที่สุด จึงจะทำให้พระขุนแผนนั้นทรงความเข้มขัง เปี่ยมด้วยพลังแห่งมหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมอย่างไม่เสื่อมคลาย แต่หากใช้ในทางที่ผิดศีลธรรมแล้ว นอกจากครูบาอาจารย์ท่านจะไม่เห็นด้วยแล้ว ยังมีโทษให้ผู้ที่ใช้ในทางที่ผิดนั้น ต้องรับผลกรรมที่ได้ทำไว้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ความพิเศษของการบูชาพระขุนแผน ความจริงแล้วขุนแผนไม่ได้เป็นแค่ตำนานเล่าขาน และไม่ได้เป็นแค่วรรณคดีที่แต่งขึ้นเท่านั้น แต่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา แต่เรื่องจริงกับวรรณคดีแต่งนั้นมีความแตกต่างกันมากทีเดียว ความจริงที่ตรงกันคือ ขุนแผนเป็นคนที่มีเสน่ห์ไปที่ไหนก็มีคนรักนิยมชมชอบ เป็นคนเจ้าชู้ มีภรรยามาก แต่อย่างเช่นเรื่องที่ขุนแผนทำกุมารทอง ขุนแผนท่านก็ไม่ได้ฆ่าเมียและเอาลูกมาทำกุมารทองเหมือนที่เล่ากัน ความจริงแล้วเมียท่านตายท้องกลม ท่านจึงได้นำเด็กที่ตายท้องกลมซึ่งเป็นลูกของท่าน มาทำกุมารทอง หรือแม้แต่เรื่องที่ว่าท่านเป็นศัตรูคู่แค้นกับขุนช้าง เรื่องนี้ความจริงแล้วท่านทั้งสองเป็นเพื่อนสนิทกัน ขุนแผนเป็นยอดนักรบ เป็นขุนพลเอกของกรุงศรีอยุธยา ไปรบที่ไหนก็ไม่มีคำว่าพ่ายแพ้ เพราะท่านเก่งกล้าสามารถในการรบ และมีวิชาอาคมสูงรู้จักการสร้างหุ่นพยนต์ ไปรบไม่ต้องใช้กำลังทหารมากก็ได้รับชัยชนะทุกครั้ง ผู้เฒ่าเล่ากันมาว่า สมัยที่ขุนแผนไปรบที่เชียงใหม่ ใช้ทหารเพียง200ก็สามารถรบกับทหารนับหมื่นได้ เล่ากันว่าท่านเสกหญ้าให้เป็นทหารใช้ออกรบได้ ขุนแผนท่านเป็นทั้งยอดนักรบและยอดนักรัก เป็นที่เคารพนับถือของคนสมัยนั้นเป็นอย่างมาก ขุนแผนท่านเป็นผู้ที่ชอบสร้างบุญกุศล และชอบเจริญสมถกรรมฐาน มีญาณสมาบัติชั้นสูง ขณะที่ท่านตายท่านทรงฌานสมาบัติ ตายแล้วไปเกิดเป็นพรหมอยู่ในพรหมโลก ดังนั้นการบูชาขุนแผน จึงมีความพิเศษที่ว่านอกจากจะได้ประโยชน์ทางด้านพลังเมตตามหานิยม ที่ผู้สร้างและปลุกเสกพระขุนแผนนั้นๆได้บรรจุไว้แล้ว หากผู้บูชาตั้งจิตระลึกถึงองค์พ่อขุนแผนด้วย ก็เหมือนบูชาเทพพรหม ซึ่งมีอานิสงส์หรือได้บุญด้วย หากผู้บูชาประสงค์สิ่งใด ลองอธิษฐานขอท่านด้วยความเคารพศรัทธาท่าน อาจจะสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาได้ ไม่แพ้การบูชาเทพหรือพรหมองค์อื่นๆในโลกนี้เลยทีเดียว
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ดูมีสาระโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆโปรดกด Subscribe